ฉันคิดว่าคุณวิกกี้อ่ะน่าจะยังสาวยังสวยอยู่นะ แถมก็ดูเป็นคนใจดีด้วย ฉันอ่ะมั่นใจนะว่าฉันอ่ะจะต้องเอาชนะใจคุณวิกกี้ได้แน่นอน เพราะขนาดผู้หญิงในหมู่บ้านทุกคนเนี่ยยังชอบฉันกันหมดเลย เพราะว่าฉันเนี่ยมันหล่อเท่
แหม คนอะไร มั่นหน้ามั่นจิตมั่นใจขนาดนั้น คิดจะมาหลอกคุณวิกกี้อย่างนั้นเหรอ
รีบไปเถอะ เดี๋ยวจะเข้าบริษัทสายเอา
มาพบใครครับ
อ๋อ มาหาท่านประธานวิกกี้ค่ะ ฉันมาเสนองาน
เอ่อ ถ้าคุณไม่ได้นัดไว้เนี่ย ก็ไม่สามารถเข้าพบคุณวิกกี้ได้นะครับ
แต่ว่า
ก็บอกว่าไม่ได้ไงครับ
โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษค่ะ
เอ่อ ขอโทษครับท่านประธานวิกกี้
ท่านประธานวิกกี้แล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ คือว่าฉันมีงานมา เอาเดี๋ยวสิคะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะ เก็บความเจ้าชู้ของเธอไว้เถอะ ท่านประธานของฉันเนี่ยเขาไม่ได้สนใจคนกระล่อนปิ้นป้อนอย่างเธอจำเอาไว้
เดี๋ยวก่อนสิคะ ให้ฉันเข้าไปเถอะค่ะ
ได้เจอแล้วกลับไปได้แล้ว อย่าไปยืนเกะกะหน้าบริษัท
ไม่ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ ฉันจะรอจนกว่าคุณวิกกี้จะออกมา
ตามใจ ให้มันได้อย่างนี้
เอาละค่ะ ที่ฉันเรียกพวกคุณมาประชุมในวันนี้ เพราะว่าฉันเนี่ยกำลังจะแจ้งให้พวกคุณทราบเกี่ยวกับแผนงานเดือนหน้านะคะ
คุณวิกกี้คะ ช่วยฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
นี่เธอยังไม่ไปอีกเหรอ ฉันไม่มีอะไรต้องคุยกับเธอนะ
ขอร้องละค่ะ คือฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณวิกกี้จริงๆ
เธอต้องการอะไร ฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้นหรอกนะ
ขอบคุณที่รับฟังนะคะ คือว่าฉันมาจากหมู่บ้านหนองไก่แจ้ค่ะ คนในหมู่บ้านอ่ะ เห็นในเพจของบริษัท JPC ว่าบริษัทของคุณอ่ะ ต้องการผักปลอดสารพิษแล้วก็ไข่ไก่เป็นจำนวนมาก เพื่อเอาไปช่วยน้ำท่วมทางภาคเหนือ นี่ค่ะ ที่หมู่บ้านของเราเนี่ยปลูกผักออร์แกนิกเป็นหลัก คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าผักของเราจะไม่ดี ฉันเนี่ยรับประกันได้เลยค่ะ ว่าผักของพวกเราเนี่ยดีกว่าท้องตลาดทั่วไปแน่นอน แต่ว่าหมู่บ้านของฉันน่ะมีปัญหาเรื่องการขายนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านน่ะอยู่ไกลจากตัวเมือง พวกนายทุนก็ไม่ค่อยเดินทางเข้าไปรับเพราะว่ามันไกลอะค่ะ ฉันก็เลยต้องหาวิธีออกมาขายผักของฉันแบบนี้แหละค่ะ
นี่แสดงว่าผักทั้งหมดเธอปลูกเองหมดเลยเหรอ
เออ ไม่ใช่ค่ะ
งั้นก็แสดงว่าคนในครอบครัวปลูกใช่ไหม
ฉันไม่มีครอบครัวแล้วค่ะ ฉันเป็นเด็กกำพร้า ผักพวกเนี้ยเป็นฝีมือของพี่น้องในหมู่บ้านฉันปลูกจ้ะ
นี่เธอมาไกลขนาดนี้เพื่อคนในหมู่บ้านเหรอ
ฉันโตมาได้ก็มาจากข้าวจากน้ำของคนในหมู่บ้าน ฉันก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณของคนในหมู่บ้าน ที่ช่วยเลี้ยงให้ฉันโตมาได้ทุกวันนี้นะคะ โอ๊ยนอกจากผักปลอดสารพิษแล้วก็ไข่ไก่แล้วเนี่ย หมู่บ้านเรายังมีน้ำพริก แล้วก็เครื่องจักสานอีกนะคะ นี่ค่ะ ชอบไหมคะ
งั้นเธอไปกับฉัน อย่างน้อยเนี่ย ฉันก็ต้องได้เห็นสถานที่จริงก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันบอกทางให้นะคะ ไปค่ะ ขึ้นรถ
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ไอ้นุ่นน่ะ พาประธานของบริษัท เจ พี ซี มาที่หมู่บ้านเราแล้ว
เยี่ยมเลย ฉันว่าแล้ววันนุ่นต้องทำได้เอองั้นพาฉันไปดูหน่อยสิ
ไปจ้ะ
โอ้ย
เขาแค่มาดูสถานที่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาซื้อของเราซะหน่อย ทำตัวอวดดีไปได้
ผักพวกนั้นเนี่ย คุณขายให้ฉันโลละสิบบาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ฉันคิดว่าเธอควรจะได้ราคาที่ดีกว่านี้นะ ฉันให้โลละสามสิบบาทเป็นไง
ทำไมถึงให้ราคาสูงขนาดนั้นน่ะก็แค่ผักกิ๊กก๊อกธรรมดาเอง เป็นประธานได้ไงว่าไม่ฉลาดเลย หรือว่า
ไม่ค่ะ ราคาที่คุณวิกกี้ให้ฉันเนี่ยมันสูงเกินไป ผักของพวกฉันน่ะไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้นหรอกค่ะ
เชื่อฉันเถอะ ดูจากผักของเธอแล้วเนี่ยมันออร์แกนิกมากเลยนะ ฉันให้โลละสามสิบบาท ส่วนจากสารนั่นน่ะ ฉันให้ชิ้นละสองร้อยขึ้นไป
อะไรนะคะ สองร้อยเลยเหรอคะ แต่ฉันว่ามันมันแพงเกินไปนะคะ
ไม่หรอก ใครเป็นคนออกแบบล่ะ
ฉันเองค่ะ แต่ว่าก็ก็แค่ออกแบบนะคะ ส่วนคนในหมู่บ้านน่ะเป็นคนช่วยกันทำค่ะ
นั่นไง เธอเนี่ยก็ควรที่จะได้รับส่วนแบ่งจากการออกแบบ เพราะยังไงเธอก็เป็นคนหาตลาดให้กับหมู่บ้านของเธอเองอยู่แล้ว เธอก็ค่อยหักเข้าตัวเองและที่เหลือเนี่ย ก็ค่อยให้คนในหมู่บ้าน
ไม่ดีกว่าค่ะ ฉันไม่อยากทำแบบนั้น ถ้าฉันขายให้คุณในราคา สามสิบ คุณก็ต้องเอาไปขายต่อในราคา สามสิบห้า ส่วนเครื่องจักสานเนี่ย ฉันก็อยากขายให้กับคนที่ต้องการสินค้าของฉันจริงๆ แล้วก็ราคาต้องไม่สูงกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วย ส่วนเรื่องส่วนแบ่งเนี่ย ฉันอ่ะไม่ได้ต้องการหรอกค่ะ ที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ย เพราะฉันแค่อยากจะตอบแทนคนในหมู่บ้านก็เท่านั้น แค่คุณซื้อสินค้าฉันเนี่ย ฉันก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าฉันเป็นลูกค้าเนี่ย ฉันก็อยากได้ของถูกๆอยู่แล้วล่ะค่ะ ให้ฉันขายให้คุณในราคาถูกๆเถอะนะคะ
โอเค โอเค เธอขายให้ฉันเท่าไหนฉันก็ซื้อเท่านั้นแหละ
มาค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปดู ทุกคน ฉันขายผักให้กับคุณวิกกี้หมดแล้วนะ แล้วสินค้าของพวกเราพวกเนี้ย จะได้ไปขายในตลาดใหญ่ด้วย เอ่อ ทุกคนเป็นอะไรกันเหรอจ๊ะ
ได้ข่าวว่าเธอขายผักให้กับคุณวิกกี้โลละสิบบาทเหรอ แล้วก็ขายจากสารให้ชิ้นละร้อยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมทุกคนที่ฉันพูดอะคือเรื่องจริง แล้วนี่ทำไมถึงไม่ยอมขายให้เขาในราคาสามสิบบาท ของจากสารพวกเนี้ยเขาก็เสนอให้ตั้งสองร้อยทำไมเธอถึงยังขายเขาถูกๆล่ะ นี่ฉันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคุณวิกกี้ถึงได้ซื้อของของเราอ่ะเป็นเพราะว่าเธอไปลดราคาให้เขาไง มันเป็นเพราะว่าเธอเลยเธอมันเห็นแก่ตัว
ยายนุ่นแกนี่มันเห็นแก่ตัวจริงๆเลย
ใช่ทำมาเป็นอวดดี
กตัญญูไม่น่าทำนี้เลย
เนรคุณโหคนอะไรขายอะไรก็ถูก
แวบไปไหนบ้าง ไหว ได้ยังไง
ตีสองหน้า
คือมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดจริงๆนะจ๊ะ
ท่านประธานคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ผักที่เราได้มาเนี่ยเน่าหมดเลยค่ะ
จะเป็นไปได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อวดดีเป็นยังไงล่ะสมน้ำหน้า
ใครกันแน่คะที่ทำเป็นอวดดี
คุณวิกกี้กลับมาที่นี่ทำไมอะคะ
สินค้าของพวกคุณเนี่ยไร้คุณภาพ ผักที่เอามาขายให้ฉันก็มีแต่ผักเน่าๆ
แต่ มันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะ ก็ผักที่ฉันแพ็คให้คุณไปอะมีแต่ผักสดทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็มีคนจงใจสลับลังสินค้าไงคะ
คุณวิกกี้หมายความว่ายังไงอะคะที่บอกว่ามีคนจงใจบางทีผักมันอาจจะเน่าอยู่แล้วก็ได้นะคะ
หรอคะ แต่ฉันเห็นกับตาเลยนะว่าผักทุกต้นเนี่ยสดแล้วก็สะอาด เอาเป็นว่าถ้าพวกคุณทุกคนกล้าขายผักเน่าๆให้กับฉัน ฉันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของที่หมู่บ้านนี้อีกต่อไป
อะไรกันเป็นไปได้ยังไงอ่ะผักที่ฉันเอามาให้นุ่นขายอ่ะมันมีแต่สดๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่นุ่น หรือว่าเธอโกงเหรอ ถึงว่าล่ะทำไมเธอถึงขายผักให้ถูกๆที่แท้เธอก็เอาผักเน่าอ่ะไปขายให้คุณวิกกี้ แล้วเก็บผักดีๆไว้ขายเองใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะพ่อผู้ใหญ่
ยังจะมาแก้ตัวอีก
แกนี่มันเลวจริงเลย
ใช่ฉันอุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำแกมาตั้งแต่เด็กๆไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบนี้อ่ะนุ่น
ใช่อกตัญญู
หยุดได้แล้วค่ะฉันไม่เชื่อหรอกนะคะว่าเป็นฝีมือของนุ่น แต่ถ้าพวกคุณเชื่อเนี่ยพวกคุณก็ลองเอาผักพวกนี้กับจากสารนั่นเนี่ยไปขายในเมืองดูนะคะฉันว่าเขาก็คงให้ราคาไม่ต่างจากฉันเผลอๆอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ
จริงเหรอ
จริงค่ะถ้าไม่เชื่อก็ลองเอาไปขายดูได้เลยค่ะ
ที่ฉันซื้อเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขาเนี่ยมีความคิดที่ดีอยากจะตอบแทนพวกคุณทุกคนที่เลี้ยงดูเขามา ถึงเขาจะเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่เขาก็ไม่เคยโกงเงินใครนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาให้ฉันเนี่ยโอนให้กับผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้านก็จะไปแบ่งเงินให้กับทุกคนแล้วแบบนี้จะเป็นนุ่นเหรอคะที่จะกล้าเอาผักเน่าๆมาขายให้ฉันถ้าไม่ใช่คนอื่น
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย นุ่น พี่ขอโทษนะ
ฉันก็ขอโทษนะจ๊ะ
นุ่น ฉันขอโทษนะ ที่เข้าใจผิด
แล้วใครทำเรื่องชั่วๆพวกเนี้ย
คนขับรถส่งคลิปท้ายรถมาให้ดูแล้วค่ะ
เป็นแกเองเหรอเตย แหมใส่ร้ายนุ่นกับพวกเรายังไม่พอยังจะสลับของอีกแกนี่มันชั่วจริงๆเลยนะ เราจัดการ
เฮ้ยอย่านะอย่า
อย่าบ้าลองนี้ก่อนนะ
อย่านะ
ไปไหนไปนี่
เอาเป็นว่าฉันจะซื้อสินค้าจากหมู่บ้านเธอเหมือนเดิมนะ
ขอบคุณนะคะคุณวิกกี้
นุ่นเอ้ย
ไม่เป็นไรจ้ะพ่อผู้ใหญ่ หนูเข้าใจ หนูไม่โกรธพ่อเลย พ่ออ่ะดีกับหนูมาตั้งแต่ตอนที่หนูยังเด็ก และที่หนูทำไป เพราะว่าหนูอ่ะ อยากตอบแทนบุญคุณของทุกคนในหมู่บ้าน หนูรักคนในหมู่บ้านของพวกเรานะจ๊ะ
ข้าก็รักเองมากๆนะ ขอบใจมากที่ทำเพื่อหมู่บ้านของเรา
ไม่เป็นไรเลยจ้ะพ่อ
ไม่เห็นจะเก่งเหมือนตอนแรกเลย